สวัสดีครับ Siripanอุปกรณ์การเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีใช้ตัวหยอดเมล็ด ในการหยอดเมล็ดข้าวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อหยอดเมล็ดเบอร์หกนะครับ ใช้เบอร์หกนะครับสำหรับการหยอดข้าว ที่แปลงนาวันนี้ก็จะเป็นแปลงนาทราย เป็นนาทราย อันนี้ล้อเบอร์หกเราใส่ไว้ข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกัน ตอนนี้ใส่ข้าวไว้แล้วครับ